โอเคกันด้วยแล้วกันนะ ตอนนี้ท่านผู้ชมผมอีกแล้วใน channel KON kung นะครับ วันนี้เรามาทำอะไรนั่นเหรอ เรามาเอาชีวิตรอดกับ FC กันอีกแล้วนั่นเองนะครับ โอเคนะ ขอตรงไหนครับ ผมบอกว่าออกกล้องครับ ตอนนี้วันนี้อยู่กับผมน้องกรณ์ใช่ครับ ใช่ครับ โอเคนะ เรามาเอาตัวรอดกับ FC กันเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้เราก็รอเวลาที่คุณตากำลังเปิดโทรทัศน์เพื่อให้คลิปนี้ไม่ขาดเสียงเพลงนั่นเองนะครับ รีบๆเปิดเลยครับ
เปิดไม่ติด
เปิดไม่ติดนะ โอ้ตาย โอเค ถ้างั้นเรามาเอาตัวรอดกันเลยนั่นเองนะครับผม ค้าง ผมได้ลง texture แล้วนะครับ ถ้าใครอยากให้ผมเล่น texture นั้นก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับ มา ลองอัด บ้างดีไหมนะ ดี อาจจะดี โอเคครับ มา ตอนนี้นะครับ ผมมาอยู่เซิร์ฟของ FC อีกแล้วนะครับ เนี่ยจำได้ไหมครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเล่นกับ FC ใน part ที่ 3 กันแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ไลน์เขาแล้วนะครับผม โอเค นะ เราจะมาหา seed กันเพื่อมาเลี้ยงไก่ล้อเล่นนะครับ เฮ้ยเสียเวลา มา โอ้ บ้านใครหนูสวยจัง โอเคนะครับ เราจะมาเอาตัวรอดกับ FC นะครับ ก็คือแอดมินนั่นแหละนะครับ แต่ผมจะเรียกสั้นๆว่าแอดละกัน จริงๆมันอ่านว่าแอดนะ แอดเลยนั่นแหละ นะเราได้ไม้มาแล้วนะครับ โอเคไปต่อนะครับ เราจะไปตัดต้นไม้กันนั่นเองนะครับ ตอนนี้วงกลมอ่ะนั่นแหละ ตอนเนี้ย หน้ากากทุเรียนกับอีกาเชียร์ใคร ทุเรียน เชียร์ทุเรียนนะครับ ทุเรียน ทุเรียนครับ ทุเรียนร้องเพราะดีนะครับ ชุดเขาก็รู้สึกจะเท่นะเท่อะอีกากด4ทุเรียนกด3แน่เอาทุเรียนกด1 หนึ่ง นะครับท่านผู้ชมเชียร์ใครก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับผม เฮ้ย แอด กด สอง ครั้ง กดสองครั้ง พี่เชียร์อีกาอ๋ออีกาผมคนเดียวสินะในเซิร์ฟนี้ ผมเชียร์ทุเรียนเฮ้ยทุเรียนเขาร้องเพราะนะเออนะ มาต่อครับตอนนี้โทรทัศน์ก็ยังเปิดไม่ติดเหมือนกันนะครับผม กำลังพยายามอยู่คุณตาบอก เอ๊ texture pack ครั้งนี้นะครับจะเป็น พวกแสงเงานะครับแสงพระอาทิตย์นะครับ อะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับแบบ นั่นแหละ แสงเงานะครับ ทุเรียน20,000อีกา10,000 ฮ่าฮ่า โอ้โหมีใครตีผมเนี่ยฮะ ฮะ ตีทำไมฮะ ใครดูเฟซ ใครดูในเฟซมา ฮะฮะฮะไปไหนก็ไปเลย เดี๋ยวผมขอ แอดมินนะครับ แอด เปิด มอน หน่อย เปิด มอนหน่อย เปิดมอนหน่อย นี่คุณเปิดเชสหรือเปล่าเนี่ย เปิดมอนหน่อยครับเปิด monster หน่อย เปิดหน่อยพี่ เปิด แล้วเซ ผมว่าเปิดมอนนะไม่ใช่ขอไม้ โอจะ โอเควันนี้เราจะมาเล่นแบบ Hardcore Survival นั่นเองนะครับผม วันนี้เราจะมาเล่นแบบ สร้างบ้านด้วยดิน สวยไหม เออจะสวยไหม แบบ hardcore เออ ไอ้นั้นที่ผมลงอ่ะ มันจะ หญ้าระดับแรกนะครับก็คือหญ้าอันบนเนี่ยอาจจะ หญ้าอันบนจะเป็นแบบสีเขียวสนิทเลย เหมือนกับพี่คนอื่นเขาอะเหมือนกับยูทูบเบอร์อะ ผม เขาเรียกว่า texture นะอันนั้นอะเขาเรียกว่า texture pack นั่นแหละ และ add-on นะครับ ก็จะเป็นแบบพวกดัดแปลง สมมุติ texture ก็เป็นดัดแปลงได้นะครับ texture เนี่ย เช่น texture ที่ 2010 อ่ะ 2010 อ่ะ นั่นมันจะเป็นแบบบล็อกไม้จะเปลี่ยนเป็นบล็อกที่อยู่ในห้วงอวกาศอะไรอย่างนี้เลยนะครับผมก็ไปโหลดมาแล้วนะครับผมหวัดดี หวัดดี วิทอรี่ วิสิทอนเนี่ยเออ เฮ้ย ทำไมอ่านได้จัง วิไวซิทอล วิซิทอล เออ ไม่อ่านละ <laughs> เออ นะครับ ผมรู้วิธีแบบทำไอ้ที่นี้นะฮะ แล้วก็กดตัว K อ่ะ มันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมฮะ ผมรู้วิธีเปลี่ยนสีแล้วครับ กดตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เลือกสีเลยครับ สมมติเอาสีเนี้ยจะเป็นสีแดงครับ แล้วก็อันที่ดีที่สุดนะครับ ให้ท่านผู้ชมกด อันนี้ แล้วก็อันนี้ อันนี้ แล้วก็อันนี้ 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 เรื่อยๆนะครับ อ่ะ มาดูกันนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้แหละนะครับผม อะตะอึงตึงกะตะอึงอึง นะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เหมือนเสียงดนตรีเลย แอดมินไปตัดไม้กัน ไปตัดไม้กัน ไปตัดไม้กัน อัดคลิป 7 นาทีแล้ว 7 นาทีแล้ว อัดคลิป 7 นาทีแล้ว ไป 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 ไปพี่ไป สร้างบ้านคู่กับผมครับ มา เขาบอกว่าขวาน damage แรงกว่าดาบเหรอครับ นะ มาเราจะตัดไม้ให้ได้ประมาณหนึ่งชุดนะ ผมจะอยู่กับพี่ปาล์ม เออ อาจจะ <laughs> หมู่บ้าน NPC นี่มันหมู่บ้าน NPC นี่นะ โอ้ หมู่บ้าน NPC ครับผม เฮ้ย ไม้ดีๆ มีให้ตัดอะไร จะมาตัดตรงนี้ฮะ ฮะ ฮะ ผมสายโหดนะครับ ถามผมเป็นใครนะครับ ผมเป็นสายโหดนะครับ ไอ้ย่อย่อย่อ เออ ไอ้ย่อย่อย่อ เฮ้ย นั่นมันบี้เดอะสกา นะครับ จะ ใครขุดวะเนี่ย ก็จะจัดฉากซะหน่อย โอเคนะครับ เรามาโดของกันเถอะนะครับผม อาจจะ ผมรู้แล้ว คนโดหมดแล้ว มันโดไปทั้งกล่องเลย เฮ้ย มีความหิวลด แต่ว่ามีซอมบี้ เย้ เราก็ต้อง มาขุดเจ้านี่นะครับผม เฮ้ย แครอท แครอท หมูชอบ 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 แครอท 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 แครอทนะครับ แครอทให้ รู้สึกจะให้ทีละหนึ่งนะ มีการเหลือแปลว่าได้มากกว่าหนึ่ง นะ ผมรู้นะครับ ถ้ามันเป็นเรอเมื่อไหร่นะ แปลว่ามันต้องได้มากกว่าหนึ่งนะครับผม ขอบคุณพี่ ปลูกกลับให้เขาก่อน เมล็ดพันธุ์พืชของเขา จะได้โตนะพี่นะ นั่นแหละ ที่ผมต้องการ มาปลูกผสมกันเลยพี่ ไป ไป สร้าง บ้าน การ ไปสร้างบ้านกุล เออ นะ ภาษาวัยรุ่นนะ อย่าไปสนใจเลย พี่หาไม้นะ กุลไปสร้างบ้านก่อน นี่ skin พี่สร้างเองหรือเปล่าเนี่ย เวียนหัวกับ texture pack พี่ใส่เหรอ พี่ใส่ เหรอ มาเลยพี่ มา พี่ตั้งเลยพี่ พี่ก็ใส่ texture pack ผมก็ใส่นะพี่ ผมสร้างนะ ผมสร้างเลยนะ โอเค สร้างเลยนะครับ เมื่อพี่เขาบอกอย่างนี้นะครับ ผมมีวิธีสร้างที่สุดยอดกว่านี้นะครับ แล้วใส่แหลกโคตร พี่เขาใส่นะครับ มันแหลกนะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หรือยังเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค สี่แล้ว ห้า หก แล้วก็เว้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นี่ก็ได้สาม แล้วก็อีก ตึกตึกนะครับผม แล้วก็มาปึ๊กนะครับ ตึก สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็เว้นนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็โป๊ะนะครับ แล้วก็นี่นะ โอเคนะครับ แล้วก็ที่เว้นตรงนี้เราจะปักเสานั่นเองนะครับผม หนึ่ง สอง สาม เดี๋ยวผมต้องออกไปหาทรายนะครับ เฮ้ย อัดเป็น 12 นาทีแล้ว อัดแบตเร็วมากนะท่านผู้ชมนะ แบบนี้ก็ได้เหรอ สามบล็อกพอดีเลยครับผม มีสามบล็อกพอดีเป๊ะ โอเค มา มา เรามาหาไม้กันนะครับ หาไม้กันใน part หน้านะครับ ใน part 4 นะครับ บ๊ายบายครับ